สวัสดีครับพบกับช่องหมูฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาตกปลาหน้าดินนะครับแถวคลองระพีพัฒน์ หมายเดิมนะครับหมายจากคลิปที่แล้วเลยนะครับมาแก้มือกันวันนี้บรรยากาศก็ เหมือนฝนจะตกนะครึ้มๆแล้วก็บรรยากาศน้ำก็ ถือว่าเยอะกว่าเดิมจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ น้ำก็ ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับอาทิตย์ที่แล้วน้ำแรงกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ8 โมงนะก็ตื่นสายหน่อยนะครับวันนี้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับลงเบ็ดไปแล้วเรียบร้อย รถมา ลงเบ็ดไปแล้วเรียบร้อย3 คันนะครับ มาดูกันก็มีทั้งเกี่ยวทั้งมันหมูแล้วก็เม็ดโฟมนะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่บรรยากาศผมเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ แถวคลองระพีพัฒน์บางน้อยนะครับผมใครที่สนใจ หมายข้างทางริมคลองระพีพัฒน์แบบนี้นะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ ลงเบ็ดไป3 คันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่านานานักตกปลาก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ เริ่มมีเยอะอยู่นะครับจับจองที่นั่งเยอะกว่าอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยปลาไม่เข้านะแทบจะไม่มีคนเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงครับ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ เพิ่งลงไปนะ ตัวนี้กินมันหมูนะครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ตะโกกนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะ มาลุยกันครับวันนี้ ยาวๆเริ่มแดดเริ่มออกแล้วปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ เริ่มมีตัวกินแล้วนะ มา ลุยกัน นี่นะครับ แดด ตอนนี้ก็เกือบ9 โมงแล้วนะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะ แดดเริ่มออกแล้วปลาก็เริ่มกินแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นได้สองตัวจะเป็น มันหมูทั้งสองตัวเลยนะครับ จะกินเป็นมันหมูเนาะเม็ดโฟมยังไม่ทำงานนะวันนี้ มันหมูทำงานไปแล้วสองนะครับ โอเคมาลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวเอาคันนี้ขึ้นก่อน คันกลางเหมือนจะมีอาการนะ คันนี้ จะมีอาการ เพิ่งลงไปนะเนี่ย เพิ่งลงไปแล้วผมก็มานั่งกดถ่ายนะ มาครับ อันนี้ไซส์ใหญ่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์กำลังสวยเลยตัวนี้ เป็น โอ้ครับมา เริ่มมาแล้วครับ ยาวๆยาวๆ ตอนนี้ก็เวลาเกือบ10 โมงแล้วนะครับ สายๆมาเริ่มเงียบนะเงียบแบบ ห่างๆเลยอะ คือแบบตีไปทางเนี้ย ไม่ยอมกินเลยนะครับ เงียบเลยแต่พอมันจะกินอยู่เหมือนมันจะกินอยู่ที่เดียวตรงเนี้ย ตรงที่เป็นไอ้ ผักตบ ตรงที่เป็นป่าผักตบตรงเนี้ยครับ เดี๋ยวนะ ตีไปตรงเนี้ยแต่ว่าน้ำมันเริ่มแรงกว่าเดิมนะ ตะกั่วเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ตีเข้าไปแล้วก็พัดมาประมาณนี้เหมือนเดิม พัดมาอยู่ประมาณนี้เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะกินอยู่ตรงเนี้ยถ้าตีไปตรงเนี้ยกิน ตีไปที่อื่นอะไม่กินเลยผมงงมากเลยตอนนี้ มันจะมีหลุมอยู่ตรงเนี้ยแต่ก็ รอดูก่อนครับว่า มันจะเป็นแบบว่าหลุมปลามันจะอยู่ที่เดียวหรือเปล่า เพราะว่าตีไปตามแนวน้ำฝั่งเนี้ยครับน้ำมันไหลไปทางนี้นะ มันไม่กินนะ โอเคเราดูกันต่อไปครับก็ตอนนี้ก็เริ่มห่างๆแล้ว สงสัยวันนี้ไม่รู้จะประสบความสำเร็จไหมนะ เราดูกันต่อไปครับผม ตอนนี้ก็เวลาเกือบเกือบ 11 โมงแล้วนะครับปลาก็ เงียบเก็บไม่กินเลย เดี๋ยวคงต้อง ประมาณนี้ก่อนนะครับ กับบรรยากาศการตกปลาวันนี้ เพราะว่า ผมต้องไปทำธุระก่อน พอดีมีธุระนะครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนแล้วก็ น่าจะประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ นี่อย่าลืมนะครับ ฝากเสื้อตกปลาด้วยนะครับ เสื้อตกปลา Moofishingthailand นะครับ นี่สวยๆ สีดำแล้วก็มีแถบ สีฟ้าน้ำเงิน เป็นสายฟ้า แถบเท่ๆนะครับ นี่เสื้อสวยๆจาก Moofishingthailand นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็น เสื้อของผมจะเป็นสินค้า pre-order นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีต้นทุนที่จะทำเสื้อมาสต็อกขนาดนั้นนะครับ ก็สั่งได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใน Shopee นะครับ จะเป็นแบบ pre-order นะครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งได้เลย ใช้เวลาประมาณ 15 วันในการจัดส่ง ในการทำนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ มาดูผลประกอบการของวันนี้นะครับ ครึ่งวันนะครับ ครึ่งวัน ได้ <laughs> 4 ตัวนะครับ มี ตะโกกนะครับ นี่ก็ จะปล่อยไปก่อนไม่เอากลับนะครับ โอเค